ไวรัสร้ายแรงได้แพร่ระบาดจากห้องทดลอง และตอนนี้สัตว์และพืชทั้งหมดบนโลกกำลังกลายพันธุ์ด้วยความเร็วที่น่ากลัว คุณพยายามหาทางแก้ไข แต่กลับติดอยู่ในห้องทดลองซึ่งเป็นที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น มีประตูสามบานให้คุณสามารถหนีออกไปได้ แต่ด้านหลังประตูบานแรกมีต้นกระบองเพชรกินเนื้อจำนวนมาก ประตูบานที่สองมีผึ้งมีพิษหลายร้อยตัว และประตูบานที่สามมีสัตว์ประหลาด คล้ายมังกรพ่นไฟคอยจัดการคุณอยู่ ประตูไหนที่จะนำคุณไปสู่อิสรภาพได้ หนีออกจากที่นั่นได้หากเลือกประตูแรก แม้ว่ากระบองเพชรจะกินเนื้อ แต่พวกมันเป็นพืชและเดินไม่ได้ ดังนั้นคุณจึงสามารถเดินผ่านไปได้อย่างง่ายดาย คุณถูกลักพาตัวโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้บ้าคลั่ง ที่กำลังจะทดสอบครีมชนิดใหม่กับคุณ หลังจากทาครีมนี้ให้คุณแล้ว เขาเสนอให้คุณเลือกหนึ่งในสามภาชนะที่จะให้คุณลงไป ภาชนะแรกเต็มไปด้วยขยะกัมมันตภาพรังสี ภาชนะที่สองมีกรดซึ่งสามารถกัดกร่อนโลหะได้ และภาชนะที่สามเต็มไปด้วยลาวาจากภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งปะทุเมื่อปีที่แล้ว คุณควรเลือกภาชนะไหน เลือกภาชนะที่มีลาวา หากภูเขาไฟระเบิดเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ลาวาคงแข็งตัวแล้ว เจสสิก้า ลอเรน และแมทธิว พบกันตอนประชุมธุรกิจ พวกเขาทั้งหมดอวดว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการที่ร่ำรวย และประสบความสำเร็จ ลองสังเกตมือของคนเหล่านี้ และพยายามหาว่าใครเป็นเศรษฐีตัวจริง ดูเหมือนว่าแมทธิวสวมนาฬิกาเวอร์ซาเช่ แต่ดูสิชื่อแบรนด์เขียนผิด เพราะมันเป็นของปลอม ลอเรนสวมเครื่องประดับมากมาย แต่ลองดูดีๆ มันมีรอยขีดข่วนมากมายที่สร้อยข้อมือของเธอ มันไม่ใช่ทองแท้ มันเป็นเครื่องประดับเคลือบทอง ดังนั้นเศรษฐีตัวจริงคือเจสสิก้ากับสร้อยข้อมือทิฟฟานี่ของเธอ ภาพวาดที่มีชื่อเสียงมากได้หายไปจากพิพิธภัณฑ์ ในเวลาต่อมาตำรวจตามหาภาพวาดนั้นเจอ แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง พวกเขาพบภาพวาดไม่ใช่เพียงภาพเดียว แต่ถึงสามภาพ มีเพียงภาพเดียวเท่านั้นที่เป็นภาพต้นฉบับ ส่วนภาพอื่นๆเป็นของปลอม คุณช่วยตำรวจหาได้ไหมว่าภาพใดเป็นต้นฉบับ ภาพที่มีกรอบสีน้ำตาล ดูสิ กรอบรูปในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเป็นแบบเดียวกันหมดเลย ทีนี้ลองดูผู้โชคร้ายเหล่านี้ให้ดี คนไหนที่ไม่อยู่ในอันตราย หนูกัดคนและพวกมันแพร่โรคได้ ผึ้งก็เป็นอันตรายได้เช่นกัน โดยเฉพาะถ้าคุณแพ้มัน ในขณะเดียวกันอึ่งอ่างไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ดังนั้นผู้โชคร้ายคนที่สามจึงปลอดภัย ลองดูนักโทษเหล่านี้ คุณคิดว่าใครน่าจะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่ากัน เปลวเพลิงอาจทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ และหากเชือกถูกไฟไหม้ ผลที่ตามมาจะเลวร้ายมาก ดังนั้นนักโทษคนแรกจึงตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ นักโทษคนที่สองกำลังดมก๊าซพิษ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพของเขา แต่สำหรับนักโทษคนที่สาม เธอสามารถพลิกตัวให้ตั้งตรง เตะตะปูแหลมๆเหล่านั้นด้วยเท้า และเคลียร์ทางสู่อิสรภาพได้ ลองดูภาพนี้แล้วหาว่ามีอะไรผิดปกติ อย่าลืมใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆด้วยนะ รถโรงเรียนไม่มีประตู และภาพนี้ล่ะ คุณเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม ดูนาฬิกาสิ ตอนนี้ เจ็ดโมงสิบนาทีแล้ว ดังนั้นจึงสายเกินไปสำหรับดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตก แล้วมันจะมีพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงขอบฟ้าได้ยังไง ทีนี้ลองดูสัตว์ต่างๆเหล่านี้ แมว อูฐ เสือชีต้า ไก่ จระเข้ และหมู สัตว์ชนิดใดที่ไม่เข้าพวก หมูเป็นสัตว์ที่ไม่เข้าพวก เพราะมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ชื่อไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว ซี คาร์เตอร์ เศรษฐีผู้สะสมของเก่า ขอให้นักสืบมอริสไปหาเขา เมื่อนักสืบมาถึง นักสะสมบอกว่าเขาเพิ่งได้รูปปั้นอันล้ำค่ามา แต่เขาต้องไปทำธุรกิจหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเขาเกรงว่าจะมีคนบุกรุกบ้านตัวเอง รูปปั้นนี้มีประกัน แต่เขาก็ยังกังวลอยู่ดี นักสืบมอริสมีงานเร่งด่วนอื่นๆที่ต้องทำ แต่เขาสัญญาว่าจะกลับมาในตอนเย็นเพื่อหาทางแก้ไข แต่เมื่อเขามาถึงหลายชั่วโมงต่อมา คาร์เตอร์บอกเขาด้วยความสิ้นหวังว่าเขาขับรถพาพี่สาวไปหาหมอ ซึ่งออกไปประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่เมื่อกลับมารูปปั้นนั้นก็หายไปแล้ว นักสืบมอริสไม่เชื่อนักสะสม ทำไมกัน เมื่อเขาออกจากบ้านไปช่วงบ่าย เขาสังเกตเห็นขวดพลาสติกเปล่าวางอยู่บนหน้าประตูด้านขวา ดูสิมันยังอยู่ที่นั่น แต่เพื่อให้รถขับผ่านได้ ประตูทั้งสองส่วนจะต้องถูกเปิด นั่นหมายความว่าคาร์เตอร์โกหกเรื่องขับรถยนต์ออกจากบ้าน นักเคมีชื่อดังคนหนึ่งหายตัวไปจากห้องทดลอง มันไม่มีหลักฐานใดๆ นอกจากกระดาษแผ่นหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะของเขา ชื่อของธาตุทั้งห้าถูกเขียนลงไปอย่างเร่งรีบ นิกเกิล คาร์บอน ออกซิเจน แลนทานัม และกำมะถัน รปภ.รายงานว่ามีคนสามคนมาหานักเคมีในวันนั้น น้องสาวของเขาลอร่า เพื่อนร่วมงานของเขานิโคลัส และภรรยาของเขาเทสซา อาชญากรถูกจับกุมทันที คนร้ายคือใคร รายชื่อธาตุคือเบาะแส ตัวอักษรย่อของธาตุเหล่านี้สะกดเป็นชื่อนิโคลัส มีคนขโมยเงินของครูใหญ่ไป เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาได้สอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่น่าสงสัยมากที่สุด ครูพละบอกว่าเขาอยู่ในช่วงพัก ครูประวัติศาสตร์กำลังสอนอยู่ ส่วนครูสอนดนตรีบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายและกลับบ้านไปก่อน คุณรู้ไหมว่าใครเป็นขโมย ครูสอนดนตรีเป็นขโมย ดูสิ เธอมีถุงมืออยู่ในกระเป๋า ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นฤดูร้อน น่าสงสัย ไว้เป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง เขาหายตัวไปจากห้องนอนของเขา แต่เขาได้ทิ้งโน้ตไว้ มันเขียนว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคม วันที่สี่มกราคม วันที่หนึ่งธันวาคม วันที่แปดกุมภาพันธ์ ตำรวจสอบปากคำคนที่อยู่ในบ้านในเวลานั้น จูดี้ภรรยาของไวท์กล่าวว่า เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะเธอไปเยี่ยมพ่อแม่ของเธอมา โลแกนเลขาของไวท์บอกตำรวจว่าเขากำลังทำรายงานให้เจ้านายของเขา และไม่ได้ออกจากห้องทำงานของตัวเองเลย ส่วนโรสลูกสาวของไวท์ตอบว่าเธอมีแขกและพวกเขาไม่ได้ออกจากห้องของเธอเลย ใครรู้เรื่องการหายตัวไปของไวท์ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของไวท์ก็คือภรรยาของเขา วันที่หนึ่งกรกฎาคม หมายถึงตัวอักษร J วันที่สี่มกราคม คือ U วันที่หนึ่งธันวาคม คือ D และวันที่แปดกุมภาพันธ์ คือ Y เมื่อนำมารวมกันจึงได้เป็นจูดี้ เรเชลโทรหาตำรวจแต่เช้า เมื่อพวกเขามาถึง เธอเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเธอทำงานในพิพิธภัณฑ์ วันก่อนเธอนำหนังสือโบราณหลายเล่มกลับบ้าน เพราะต้องการทำการค้นคว้า แต่แล้วไฟก็ดับ เธอทำการจุดเทียนแล้วทำงานต่อ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงกริ่งประตู เมื่อเธอเปิดประตู มีคนสวมหน้ากากสีดำเข้ามาตีศีรษะเธอ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา หนังสือเหล่านั้นก็หายไปแล้ว ตำรวจทำการจับกุมผู้หญิงคนนี้ในข้อหาแจ้งความเท็จ ทำไมกัน หากไฟดับกริ่งประตูคงไม่ทำงาน นักสืบเอกชนเดบรากำลังช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า ทันใดนั้นเธอได้ยินคนทะเลาะกัน เธอเดินไปที่นั่นและเห็นพนักงานขายที่ทำหน้าเคร่งเครียด ทุกคนสามคนรุมล้อม ผู้ชายคนนั้นเจอสมาร์ทโฟนและประกาศหาเจ้าของ ตอนนี้หลายคนอ้างว่าเป็นสมาร์ทโฟนของตัวเอง มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนคงหล่นออกจากกระเป๋าของเขา หญิงสาวคนหนึ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนนั้นเป็นของเธอ และมีหญิงชราคนหนึ่งตะโกนว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนของสามีเธอ ตอนนั้นเองที่สมาร์ทโฟนดังขึ้น แต่แล้วพนักงานขายได้ยื่นสมาร์ทโฟนให้กับเดบรา ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่หน้าจอและส่งสมาร์ทโฟนให้ผู้ชายทันที เธอรู้ได้อย่างไรว่าเป็นสมาร์ทโฟนของใคร เดบราเห็นคำว่าภรรยาเขียนอยู่บนหน้าจอ ลองดูคนสามคนนี้ พวกเขาดูสนุกกันมาก โดยกำลังห้อยหัวจากต้นไม้อยู่ แต่มีคนหนึ่งที่เป็นผี คุณเดาได้ไหมว่าเป็นใคร เพราะผู้หญิงทางซ้ายแค่กรอกตา เธอจึงดูน่าขนลุก ผู้ชายคนนี้แค่สวมหน้ากาก แต่จะมีคนหนึ่งที่แตกต่าง ผมของผู้หญิงทางขวาไม่เป็นไปตามแรงโน้มถ่วง เธอคงเป็นผีแน่ๆ